ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาบ้านสวนนะครับ วันนี้ก็ได้มาอัปเดตนะครับ คอกเล้านอนไก่นะครับคอกใหม่นะครับที่ทำขึ้นมานะครับเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม กันยุงได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูชมนะครับไก่เด็กไก่รุ่นที่ เราปล่อยฝูงนะครับ ไปนะครับ ตรงนี้ก็จะปลูกหญ้านะครับนี่ครับ นี่ทำเป็นกรงหญ้านะครับแต่ว่ายัง ทำยังทำไม่เสร็จนะครับ นะครับ กรงนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็กำลังปลูกหญ้านะครับกำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยก็ ขึ้นสวยแล้วครับนี่ครับ นี่จะเป็นพันธุ์หญ้าหวานนะครับ ก็จะปลูกบริเวณนี้บริเวณนี้ก็ปลูกนะครับจะปลูกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราทำตาข่ายทำกรงเสร็จครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับส่องดูนะครับไก่ เด็กไก่รุ่นนะครับที่ปล่อยนะครับเริ่ม แข็งแรงเริ่มโตครับนี่ชุดนี้นะครับ ครับ ตัวนี้เป็นลูกพันแสงนะครับตัวเทารับพันแสงแม่เป็นเทาบิ๊กกัปนะครับ แล้วก็ตัวกดนะครับนี่ ชุดนี้มีสองตัวนะครับตัวกดกับตัวเทานะครับพันแสงเทาบิ๊กกัปนะครับ พวกที่ ติดกิฟนะครับก็เป็นของอาจารย์ขุนเทพลีลานะครับ <coughs> เริ่มโตเริ่มสวยนะครับโหนไปแล้ว ตัวนี้เป็นเดยหักบวกคู่เกิดพันแสงครับนี่ครับเริ่มโตเริ่มสวยแล้วครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดิน ดูเดินชมนะครับ นี่ชุดหนึ่งนะครับนี่ลูกแม่เยียทอง เยียทองคำนะครับ พ่อเป็นเยียมหานครนะครับแม่เป็นเยียทองคำนะครับชุดนี้ฝากผสม พี่ชายมานะครับ ได้ไก่หกตัวนะครับเสียไปตัวหนึ่งนะครับเหลือห้าตัวนะครับ ตัวผู้สามตัวตัวเมียสองตัวนะครับ ชุดนี้ก็สงกรานต์ก็แบ่ง มีเจ้าของแล้วนะครับ ก็จะมารับช่วงสงกรานต์นะครับคู่หนึ่งนะครับผม กำลังสวยนะครับ ตัวนี้ลูกสปีด ลูกสปีดอาจารย์ขุนเทพลีลานะครับแชมป์ ก็กว้างอยู่นะครับนะครับ เราก็ตั้งใจ ทำนะครับทำ พื้นที่เลี้ยงพื้นที่ปล่อยให้ดีซะก่อนนะครับ นี่ผมคิดนะครับคิดว่าต้องทำให้มันดีซะก่อนแล้วเราก็เดี๋ยวมันจะเลี้ยงง่ายนะครับถ้าเราทำให้มัน มีที่เก็บไก่มีที่ขังไก่นะครับ เวลามีตัวป่วยแล้วก็สามารถแยกเราเขาไปขังได้นะครับ พวกอยู่ข้างในนี่ก็จะเป็นพวก ติดกิฟทั้งหมดนะครับของอาจารย์ขุนเทพลีลานะครับนี่ครับ ไก่ถ้าเขากินอิ่มเขาก็มา หาเขี่ยกินใบไม้กินปวกนะครับ วันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ละเอียดให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมเลยนะครับเพราะว่าไม่ไม่ได้ถ่ายนานแล้วครับ ตัวนี้ปล่อยคุ้มฝูงนะครับ ตัวนี้เทาแสนคมนะครับ แม่เป็นคู่เกิด เจ ไอ วาย นะครับ ตัวนี้คู่เกิดเตะเช็คครับเก่งนะครับ ถือว่าเก่งถือว่าใช้ได้นะครับ แม่นี้ก็เป็นพันแสงบวกแม่เจ้เทพลีลานะครับ ตัวนี้ก็คู่เกิดสวยนะครับ ตัวนี้คู่เกิดน้องชายแบ่งน้องชายไปน้องชายเห็นเตะก็เตะไวมากครับดีมากครับ นี่ผมก็เก็บไว้คู่นึงนะครับตัวเมียตัวผู้อยู่ในล็อกชำนะครับ เพราะว่าต้องชำแล้วเพราะว่าเขาก็เริ่มโตแล้วครับ ไก่จะเข้าหกเดือนแล้วหกเดือนแล้วครับเริ่มไข่ครับ นี่ครับประตู ตัวนี้เล้านอนนะครับ ตอนเย็นเขาก็เข้ามาครับ เข้ามาก็กินข้าวกินอาหารนะครับมีน้ำผสมยานะครับ ไว้ให้กินนะครับ อากาศเปลี่ยนก็ต้องมียาคุมไว้นะครับ พอกินเอ็บกินเสร็จกินอิ่มเขาก็ขึ้นนอนนะครับคอนนอนก็สองชั้นนะครับ ตัวเล็กก็นอนชั้นล่างนะครับตัวโตก็นอนชั้นบนนะครับ ก็กะว่าจะเอามา ใส่อีก คอนหนึ่งครับ นะครับลูกไก่สวยๆนะครับ นี่ตัวนี้ครับตัวเยียตัวสีขาวๆนะครับเห็นเตะแข้งดีมากเลยครับลูก ลูกสปีดนะครับอาจารย์ขุนเทพลีลานะครับ แข้งดีมากๆเลยโครงสร้างดีลอยดีนะครับ ตัวนี้เป็นเล้านอนนะครับ ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็เป็น ล็อกชำไก่หนุ่มนะครับที่ผมทำไว้นะครับ ก็มีหลายล็อกนะครับพอได้ ชำนะครับ ตัวไหนเริ่มสู้ไก่ตัวไหน เริ่มดื้อแล้วก็ ขังไว้ชำไว้นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับสมาชิกนะครับที่ติดตามนะครับ ดูรายละเอียดนะครับผม ของซุ้มฟาร์มสศิริพรชัยนะครับตรงนี้จะเป็นตรงนี้เป็นที่ปล่อยไก่นะครับ ที่เลี้ยงก็ที่เลี้ยงชนก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับก็ที่ที่บ้าน บ้านแฟนนะครับอยู่อำเภอเรณูนครนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับดูไก่หนุ่มในล็อกชำนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับกุ๊กกุ๊กกุ๊กนี่ครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น ลูกแดงลำซิ่งนะครับ เมื่อวานนี้ก็คู่เกิดคู่เกิดตัวนี้นะครับตัวที่เขาสมบูรณ์ก่อนเพื่อนนะครับ ก็ได้ ติดชนนะครับสองกำปั้นนะครับไล่แข่งสามยกครับก็เสมอกันไปนะครับ ไก่อ่อนๆนะครับ คอกสอง คอกสองจะเป็นลูกแจ้บายนะครับ หงอนแจ้นะครับตัวนี้ครับ คอกสามก็จะเป็นลูก ชิงดำนะครับฝากผสมอาจารย์ขุนเทพลีลานะครับ มานะครับ นี่ครับกำลัง กินอาหารเก่งนะครับ ขังไว้อีกประมาณสัก สองอาทิตย์ก็น่าจะปล่อยได้นะครับปล่อยรวมฝูงได้แล้วครับ ตัวนี้เจ้าเยเขียวนะครับคู่เกิด เก่งนะครับตัวนี้ครับ แบ่งไปเมืองเมืองพลนะครับ ตัวนั้นออกสีเยียแดงนะครับลอยชนสองกิโลเจ็ดนะครับ เพื่อนสมาชิกส่งข่าวนะครับมา บอกว่าไก่ แข้งดีมากๆเลยนะครับเตะเช็คถือว่าผ่านนะครับ ตัวนี้ลอยไม่โตเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสองกิโลสี่นะครับ ลอยชนก็สองห้า สองหกได้นะครับ กำลังสวยนะครับ ตัวนี้นะครับคอกนี้นะครับตัวนี้เป็นลูกชายคิงดำนะครับ แม่เป็นคู่เกิด เจ ไอ วาย นะครับ ตัวนี้ก็กำลังจะเต็มนะครับ เป็นน้องตัวที่ปล่อยคุมฝูงนะครับตัวนั้นเป็นพ่อเทาแสนคมนะครับ ชุดนี้ขาวนาคานะครับ นี่ครับแม่ขาวนาคาครับนี่ ชุดนี้ก็ เดือยหักบวกแม่ขาวนาคานะครับได้ลูกทั้งหมดแปดตัวนะครับ ชุดนี้ก็แบ่งได้นะครับเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับราคาเบาๆนะครับผม ผมจะแบ่งตามอายุนะครับ ถ้าลูกไก่สองเดือนก็จะแบ่ง ตัวละหนึ่งใบเทานะครับ สามเดือนก็ หนึ่งใบเทาห้าใบแดงนะครับ สี่เดือนก็ตัวละสองใบเทานะครับ ชุดนี้นะครับเป็น บี สอง นะครับแม่นี้เป็น บี สอง คู่เกิด บี สอง นะครับ ฝากผสมเจ้านกหวีดนะครับได้ลูกไก่ทั้งหมดสิบห้าตัวนะครับ คอกนี้นะครับ เสียไปตัว หนึ่งนะครับเหลือสิบสี่ตัวนะครับ กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัส คอกนี้ไก่ปลาก่อยนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ กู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  คอกนี้เป็นไงโอ้ คอกนี้ลูกเจ้าปีกหักนะครับ แบ่งได้นะครับผมก็ติดต่อสนใจก็สอบถามได้ นี่ครับเดี๋ยวพาชมดูไก่หนุ่มสวยๆนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับพ่อเป็นเจ้าพันแสงนะครับ แม่เป็นเจ้ เทพลีลานะครับ คู่เกิดตัวเมียที่ปล่อยอยู่นะครับ คอกนี้แหละครับที่แบ่งให้น้องชายไปน้องชายเห็นเตะแข้งไวมากครับ ครบเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับไก่หนุ่มครับผม ตัวนี้ก็เป็นพันแสงบวกขาวนาคานะครับนี่เริ่มสวยแล้วครับ ขังชำรออายุนะครับผม ไก่ก็พอมีเยอะอยู่เด้อนะครับพอที่จะแบ่งเพื่อนๆนะครับสมาชิกท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับหรือ ทัก มานะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับผม ที โอ ที โอ นะครับแปดเจ็ดหนึ่งห้าภาษาอังกฤษนะครับ ชุดนี้นะครับเป็น ลูกไก่นะครับผมที่ ชำไว้ขุนไว้นะครับผม ก็เป็นลูกไก่อายุประมาณสองอาทิตย์ ถึงหนึ่งเดือนนะครับ นะครับ ชุดนี้นะครับพ่อนะครับก็จะเป็นเจ้าตะวันฉายนะครับ ก็มีตะวันฉายนะครับตัวโตสุดก็จะเป็นตะวันฉายบวกแม่เพชรดำนะครับ แม่ที่ ผสมกับพ่อตะวันฉายและลูกมีผลงานนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นตะวันฉายแม่ชายน้อยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับเจ้าเดือยหักนะครับบวกเทาบิ๊กกัปนะครับ ชุดนี้ก็เห็นเตะเห็นตัวเล็กๆแหละเตะก็เบอร์แข้งดีมากครับ ไก่ก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับผม เริ่มกินอาหารเก่งนะครับ ก็มียาคุมไว้ด้วยนะครับ ยาไบโอ บี สิบสอง นะครับน้ำแดงนะครับผม อีกแม่หนึ่ง อีกแม่หนึ่ง จำไม่ได้แล้วครับ มีแม่เพชรดำแม่ชายน้อยแม่เทาบิ๊กกัป อีกแม่หนึ่งก็จำไม่ได้ครับ ลืม ลืมก็ลืมแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวก็ลืมนี่ครับ โซนนี้ก็เป็นคอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับเป็นเจ้าเดยหักนะครับขนกำลังจะเต็มนะครับเริ่มสวยนะครับผสม ชุดนี้ก็พอแล้วนะครับไม่ได้ทำเยอะนะครับ ใส่กับแม่หลักนี่แม่เท้าบิ๊กกัปนะครับ แล้วก็แม่สีแดงก็เป็นแม่คู่เกิด เจ ไอ วาย นะครับแม่ที่ส่งไปฝากผสมอาจารย์ขุนเทพลีลานะครับ นี่ก็ได้ส่งตัวกลับมาเป็นแม่พันธุ์หลักที่ฟาร์มนะครับไข่แล้วนะครับ น่าจะไข่แม่ละฟองสองฟองแล้วครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนสมาชิกติดตามด้วยนะครับชุดนี้นะครับผมเบอร์แข้งแน่นอนครับ เดยหักบวกเท้าบิ๊กกัปทำไปชุดหนึ่งแล้วนะครับได้ ลูกไก่สิบ ตัวสิบกว่าตัวเนี่ยแหละครับ นี่ทำเป็นคอกสองครับ นะครับโซนนี้เป็นโซนปล่อยไก่อีกโซนหนึ่งนะครับโซนปล่อยไก่หลังคอกชำไก่นะครับ เดี๋ยวรอทำประตูนะครับนี่ประตู เดี๋ยวเรารอทำประตูตรงนี้นะครับแล้วก็ พอลูกไก่โตแล้วก็แยกออกมาปล่อยโซนนี้ก็ได้นะครับโซนนี้ก็ปล่อยได้เยอะอยู่นะครับ นู่นยาวไปนู่นแหละครับสุดนู่นแหละครับ ประมาณสี่สิบ เมตรนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามซุ้มฟาร์มศ.ศิริพรชัยนะครับ ปีนี้ยังไม่ได้เลี้ยงชนเลยนะครับมีแต่แบ่งเพื่อนสมาชิกไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นสุดหล่อบวกแม่ชายน้อยนะครับเดี๋ยวยังไงฝากเพื่อนๆสมาชิกติดตามด้วยนะครับตัวนั้นเก่งนะครับเดี๋ยวก็ รอดูว่าจะอนาคตไปไกลขนาดไหนนะครับ โอเคครับขอบคุณครับผม